แม่วัยหกสิบจู่ๆกลับตั้งครรภ์โดยไม่รู้ตัว ทั้งหมอบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ผลตรวจกลับชัดเจนเด็กคนนั้นมีอยู่จริง ครอบครัวตกใจถึงขั้นขอให้แม่ทำแท้ง แต่สิ่งที่อยู่ในท้องกลับเริ่มขยับเหมือนรู้ว่ามีใครพยายามจะพรากชีวิตมันไป แล้วเด็กในท้องคนนั้นแท้จริงคือใคร เช้าเงียบงันในหมู่บ้านเล็กๆ แสงแดดอ่อนลอดผ่านม่านไม้ไผ่ แม่สมจิตวัยหกสิบลืมตาช้าๆ มือแตะท้องอย่างแผ่วเบา รู้สึกได้ถึงจังหวะบางอย่างในร่างกาย เต้นแผ่วๆแต่ชัดเจน เธอคิดว่าเป็นแค่ลมในท้อง แต่คืนแล้วคืนเล่าความรู้สึกนั้นกลับแรงขึ้น เสียงนาฬิกาเดินติ๊กตอกในห้องแคบๆ กลิ่นยาหม่องลอยคลุ้ง เธอเริ่มหวาดใจเต้นแรง มือสั่นเมื่อหยิบโทรศัพท์ นัดหมอที่คลินิกในตัวอำเภอ หมอเงียบไปนานหลังดูผลตรวจ เงยหน้าขึ้นสบตาเธอ คุณแม่ตั้งครรภ์ได้หกสัปดาห์แล้วครับ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงในหัวดังอื้ออึง เป็นไปไม่ได้ฉันหมดประจำเดือนมานานแล้ว เธอกลับบ้านอย่างเลื่อนลอย ลูกชายคนโตนั่งรออยู่ในห้องนั่งเล่น เขาหันมามองสีหน้าเข้มขรึม แม่หมอบอกว่าอะไร คำตอบของเธอสั่นเบาเหมือนลมหายใจ แม่ท้อง เสียงของทุกคนดังขึ้นพร้อมกัน โต๊ะไม้สั่นไหวจากแรงกระแทก ลูกสาวร้องเสียงหลง แม่จะบ้าเหรอ เสียงร้องไห้เสียงของการปฏิเสธ เสียงแห่งความอับอาย คืนต่อมา แม่สมจิตนั่งอยู่คนเดียวในครัว แสงจากหลอดไฟเก่าๆกระพริบถี่ เสียงแมลงกลางคืนดังระงม มือเธอลูบท้องเบาๆอีกครั้ง ภายในนั้นเหมือนมีการตอบรับ ขยับนิดๆ เหมือนมีชีวิตกำลังพยายามบอกบางอย่าง น้ำตาไหลริน ไม่รู้ว่าเพราะกลัวหรือเพราะอบอุ่นในใจ จนเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในความเงียบ ชื่อของลูกชายปรากฏบนหน้าจอ เธอรับสายเสียงปลายสายเย็นเฉียบ แม่เราคุยกันแล้วทุกคนเห็นตรงกัน แม่ต้อง แม่ต้องไปเอาออกนะแม่อายคนทั้งบ้านเหรอ เสียงลูกชายแข็งกร้าวเย็นชา คำพูดแต่ละคำเหมือนคมมีดกรีดหัวใจ แม่สมจิตนิ่ง มือที่ถือโทรศัพท์สั่น เสียงลมหายใจขาดเป็นห่วงห่วง ลูกมันคือชีวิตนะ เธอพูดแผ่วจนแทบไม่ออกเสียง ปลายสายเงียบไป ก่อนเสียงถอนหายใจยาวดังขึ้น แม่ไม่เข้าใจ แม่แก่ขนาดนี้แล้วจะเลี้ยงยังไงใครจะเชื่อ แล้วสายก็ตัดไป เธอนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น แสงไฟในครัวส่องให้เห็นเงาเธอบนพื้น เงาที่ดูสั่นบิดเบี้ยว เหมือนหัวใจที่กำลังแตกออก คืนนั้นเธอไม่หลับ เสียงนาฬิกาเดินดังชัดในความเงียบ เธอลูบท้องเบาๆ ลูกอย่ากลัวนะ เสียงกระซิบแผ่วๆเหมือนคำสัญญา เช้าวันต่อมา ข่าวลือเริ่มกระจายไปทั่วหมู่บ้าน เสียงซุบซิบดังจากตลาด ได้ยินยังแม่สมจิตท้อง หกสิบแล้วนะจะไหวเหรอ หน้าขายหน้าแทนลูกๆเขาจริงๆแม่สมจิตเดินผ่านกลุ่มคนเหล่านั้น แต่ละสายตาเหมือนคมเข็ม แทงเข้ามาไม่หยุด เธอก้มหน้าเดินช้าๆเหงื่อซึมที่ขมับแม้แดดยังไม่ร้อน กลับถึงบ้านลูกสาวคนเล็กยืนรออยู่ น้ำตาคลอ แม่หนูไม่อยากให้แม่ลำบาก ถ้าแม่ทำแท้งตอนนี้มันยังไม่สาย เสียงคำว่าทำแท้งดังสะท้อนในหู โลกหมุนช้าและหนาวเย็น เธอหันมามองลูก แล้วถ้าเป็นหนูในท้องของแม่ เสียงเธอสั่นแต่หนักแน่น หนูจะให้แม่ทำแบบนี้ไหม ลูกสาวนิ่งไป ดวงตาสั่นระริก เธอวิ่งออกจากบ้านไม่พูดสักคำ แม่สมจิตทรุดตัวนั่ง มือแนบกับพื้นไม้เย็นเฉียบ กลิ่นฝนลอยมากับลม เธอเงยหน้ามองเพดานไม้เก่าๆ แสงลอดผ่านช่องกระดานเป็นเส้นแคบๆ ในเงามืดนั้น เธอเห็นภาพชายคนหนึ่ง เขายิ้มยิ้มแบบที่เธอจำได้แม่น สมจิตถ้าเรามีลูกอีกคนฉันจะดีใจแค่ไหน เสียงในความทรงจำดังชัด แต่ชายคนนั้นจากไปนานแล้ว น้ำตาเริ่มริน หัวใจเธอเต้นแรง ข้างในนั้นขยับอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างรุนแรง ตึง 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 แม่ เปิดประตูหน่อย เสียงลูกชายดังจากนอกบ้าน หมอมารออยู่แล้วแม่ต้องไปเดี๋ยวนี้ เธอลุกขึ้นช้าๆ มองบานประตูไม้ เสียงหัวใจเต้นรัวในอก ฝ่ามือวางบนท้องอีกครั้ง ลูกแม่ขอโทษนะ เธอก้าวไปทีละก้าว แต่ทันทีที่มือแตะลูกบิดประตู เธอรู้สึกถึงแรงกระตุกในท้อง แรงแรงจนเธอร้องออกมา ร่างกายโอนเอ็นไปข้างหน้า เลือดอุ่นๆไหลซึมตามขา เธอก้มมอง ทุกอย่างเริ่มพร่า เสียงลูกชายยังดังอยู่นอกบ้าน แม่ แม่เป็นอะไร เธอพยายามจะพูด แต่เสียงออกมาแผ่วเบาเหมือนสายลม ลูกเขากำลังจะ เขากำลังจะมา เสียงสุดท้ายของแม่สมจิตแผ่วเบา ร่างเธอทรุดลงกับพื้นไม้เย็นเฉียบ เลือดสีแดงเข้มค่อยๆแผ่กระจาย กลิ่นคาวลอยปนกับกลิ่นฝุ่นและยาหม่อง ลูกชายผลักประตูเข้าอย่างแรง ภาพตรงหน้าทำให้หัวใจเขาหยุดเต้น แม่ เขารีบเข้าประคองร่างแม่ที่นอนแน่นิ่ง มือสั่นเทาเรียกชื่อแม่ซ้ำๆแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เลือดไหลอาบมือ เสียงหายใจของแม่เบาแทบไม่ได้ยิน แม่ทนอีกนิดนะเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาล เขาตะโกนเรียกเพื่อนบ้าน เสียงฝีเท้าวิ่งเสียงประตูเปิดปังๆคนในหมู่บ้านเข้ามามองภาพตรงหน้าอย่างตกตะลึง หญิงแก่ในชุดนอนสีซีดนอนแน่นิ่ง ใบหน้าซีดขาวแต่ยังมีรอยยิ้มบางๆมือเธอกำแน่นบริเวณหน้าท้อง เหมือนปกป้องบางสิ่งไว้สุดชีวิต ระหว่างทางไปโรงพยาบาล เสียงไซเรนดังสะท้อนในหู แสงไฟสีแดงกระทบใบหน้าแม่สมจิต ลูกชายกุมมือเธอแน่น แม่อย่าทิ้งผมนะ เสียงสั่นพร่าด้วยความกลัว แม่ขยับปากเบาๆเสียงเกือบไม่เป็นคำ อย่าทำร้ายเขา แล้วเปลือกตาค่อยๆปิดลง ถึงโรงพยาบาลหมอรีบเข้ามา เครื่องมือวุ่นวายเสียงเครื่องวัดชีพจรดังที พยาบาลตะโกนเรียกทีมแพทย์ ความดันตกเตรียมเลือดด่วน ลูกชายยืนมองจากด้านนอก ใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ภาพแม่บนเตียงขาว เต็มไปด้วยสายระยงระยาง เขายกมือไหว้พร่ำภาวนาในใจ ขอให้แม่ปลอดภัยขอให้ลูกในท้องแม่ปลอดภัย เวลาผ่านไปเหมือนนิรันดร์ ประตูห้องฉุกเฉินเปิดออก หมอเดินออกมาช้าๆใบหน้าเคร่งเครียดจนทุกคนเงียบ เราพยายามเต็มที่แล้วครับ เสียงนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางอก เขาทรุดลงกับพื้น แม่ น้ำตาไหลรินไม่หยุด หมอพูดต่อช้าๆแต่เด็กยังมีสัญญาณหัวใจครับเรากำลังช่วยอยู่ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนชะงัก ลูกชายเงยหน้าขึ้นทันที อะไรนะหมอว่าอะไรนะครับ หมอพยักหน้าเบาๆเด็กในท้องยังไม่ตาย ภายในห้องคลอด เสียงเครื่องมือยังดังไม่หยุด พยาบาลสองคนช่วยกันประคองท้องที่แข็งเกร็ง เสียงร้องเบาๆดังขึ้นในห้อง แผ่วแต่ชัดเจน เสียงร้องแรกของทารก ดังแทรกผ่านเสียงเครื่องมือ แสงไฟสะท้อนกับหยดเลือดบนพื้น เด็กตัวเล็กๆนอนนิ่งอยู่ในอ้อมแขนของพยาบาล แต่แววตาของเขาเปิดขึ้นช้าๆมองตรงไปยังร่างแม่ที่เย็นลงข้างเตียง ทุกคนในห้องเงียบ ไม่มีเสียงใดนอกจากเสียงเครื่องวัดชีพจรของเด็กที่ดังต่อเนื่อง ติ๊กติ๊กติ๊ก หมอถอนหายใจ หัวใจของแม่หยุดเต้นตอนเด็กคลอด เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ฝนเริ่มตกนอกหน้าต่าง สายฟ้าผ่าลงใกล้โรงพยาบาล แสงวาบสะท้อนบนร่างทารกที่นอนอยู่ในตู้อบ เด็กน้อยขยับมือ กำแน่นเหมือนรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในห้องนั้น อุณหภูมิลดต่ำลงอย่างประหลาด เสียงลมพัดลอดหน้าต่างแผ่วเบา พยาบาลหันไปมองตู้อบ แสงไฟในนั้นกระพริบครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วเธอก็เห็น ร่างบางของผู้หญิงสูงวัย ยืนอยู่ข้างตู้อบ ใบหน้ายิ้มอ่อนโยน มองเด็กน้อยด้วยสายตาอบอุ่น แต่ไม่มีใครอื่นเห็นเลยสักคน นอกจากเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในห้องที่ว่างเปล่า ลูกแม่อยู่ตรงนี้ เสียงกระซิบนั้นแผ่วเบาแต่แทรกซึมไปทั่วห้อง เย็นวาบจนพยาบาลขนลุก เธอหันซ้ายหันขวาแต่ไม่มีใครอยู่ เพื่อนร่วมเวรอีกคนเดินเข้ามาถาม มีอะไรเหรอหน้าซีดเชียว พยาบาลหลุบตา เมื่อกี้ฉันเห็นใครบางคนยืนข้างตู้อบ อีกคนหัวเราะแห้งๆ คงแค่เงาไฟนะอย่าคิดมากเลย แต่ในใจเธอรู้มันไม่ใช่แค่เงา คืนนั้นหลังคนไข้สงบ เสียงฝนยังคงกระหน่ำไม่หยุด พยาบาลสาวเดินกลับมาดูตู้อบอีกครั้ง เด็กทารกนอนนิ่งดวงตาหลับสนิท แต่ที่น่าแปลกมือเล็กๆยังกำแน่นเหมือนเดิม ในฝ่ามือมีบางสิ่งติดอยู่ เศษด้ายสีแดงเล็กๆเหมือนได้จากผ้าถุงเก่าของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอก้มลงมองใกล้ๆ หัวใจเริ่มเต้นแรง ใครเอาอะไรมาวางไว้ในนี้ แต่เมื่อเธอเปิดประตูตู้อบออก อุณหภูมิภายในลดฮวบ ไอเย็นลอยออกมาปะทะหน้า และเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก เบาอ่อนโยนแต่ชัดเจนในความมืด ลูกอย่าร้องแม่อยู่นี่แล้ว เสียงหัวเราะของเด็กทารกแว่วขึ้น เสียงหัวเราะแผ่วๆเหมือนกำลังตอบรับใครบางคน อีกฟากของเมือง ลูกชายของแม่สมจิตนั่งนิ่งอยู่ในบ้าน ข้างหน้าเป็นหิ้งที่วางรูปถ่ายแม่ในกรอบไม้ กลิ่นธูปลอยอ้อยอิ่งในอากาศ เขามองรูปนั้นน้ำตาเริ่มคลอ แม่ผมขอโทษ เสียงเขาแผ่ว มือสั่นเทาเมื่อหยิบรูปขึ้นมา ผมผิดเองผมไม่ควรพูดแบบนั้น ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง เปลวเทียนบนหิ้งสั่นไหว เหมือนมีมือใครบางคนแตะไหล่เขาเบาๆ เขาหันขวับแต่ไม่มีใครอยู่ ในความเงียบเขาได้ยินเสียงกระซิบข้างหู อย่าร้องเลยลูกแม่ให้อภัย เขาชะงักหัวใจเต้นแรง เสียงนั้นอ่อนโยนเกินกว่าจะเป็นภาพหลอน เขานั่งนิ่งอยู่นาน ก่อนจะหันไปมองรูปแม่อีกครั้ง ภาพในกรอบดูเหมือนจะยิ้มกว้างขึ้นเล็กน้อย รอยยิ้มอบอุ่นเหมือนตอนเธอยังมีชีวิต ขณะเดียวกันที่โรงพยาบาล ไฟในห้องเด็กทารกกระพริบอีกครั้ง พยาบาลเวรดึกเดินเข้ามาตรวจ เธอก้าวช้าๆเสียงรองเท้ากระทบพื้นเงียบสนิท แต่เมื่อเธอมองผ่านกระจกตู้อบ หัวใจแทบหยุดเต้น เด็กน้อยในนั้นลืมตา จ้องมองตรงมาที่เธอ ดวงตาคู่นั้นลึกนิ่งเหมือนของผู้ใหญ่ ไม่ใช่ดวงตาเด็กแรกเกิดเลย และเหนือศีรษะของเขา เหมือนมีเงาโปร่งใสของผู้หญิงสูงวัย ก้มมองยิ้มมือเอื้อมมาลูบหัวเด็กเบาๆ แสงไฟกระพริบอีกครั้ง เสียงหัวใจเด็กในเครื่องตรวจเต้นถี่ ติ๊กติ๊กติ๊กจนกลายเป็นเสียงต่อเนื่อง พยาบาลก้าวถอยหลัง มือเย็นเฉียบเหงื่อซึมทั่วฝ่ามือ แต่เด็กน้อยกลับยิ้ม ยิ้มแบบเดียวกับในรูปถ่ายของแม่สมจิต เช้าวันต่อมา หมอเข้ามาตรวจตามรอบ ทุกอย่างดูปกติแต่เด็กคนนั้นไม่ร้องไม่ดิ้น แค่จ้องมองหมอเงียบๆ เหมือนเข้าใจทุกคำที่พูด เมื่อหมอวัดชีพจร เขาเงยหน้ามองพยาบาล เด็กคนนี้หัวใจเต้นเหมือนของผู้ใหญ่เลยนะ เสียงหมอแผ่วแต่เต็มไปด้วยความงุนงง คืนนั้นอีกครั้ง ฝนตกหนักฟ้าผ่าแปลบกลางท้องฟ้า เสียงแว่วของผู้หญิงดังขึ้นในห้องเด็กทารก แม่จะอยู่ตรงนี้จนกว่าลูกจะได้ยินคำว่ารักจากคนที่ควรพูด ในเวลาเดียวกัน ลูกชายของเธอฝันเห็นแม่ เธอยืนอยู่ริมทางกลางทุ่งนา เสื้อผ้าสีขาวปลิวไหว ในอ้อมแขนมีเด็กทารกตัวน้อย เธอยิ้มให้ แล้วพูดประโยคสุดท้ายด้วยเสียงที่แผ่วเบา เขาจะไม่อยู่คนเดียวตราบที่ความผิดของเจ้ายังไม่ถูกชำระ เขาสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัวหัวใจเต้นแรง แต่ในอากาศรอบห้อง ยังมีกลิ่นดอกมะลิอ่อนๆลอยอยู่ กลิ่นเดียวกับที่แม่เคยใช้เวลาอุ้มเขาเมื่อตอนเด็ก เขานั่งนิ่งอยู่บนเตียง แสงเช้าสีเทาอ่อนลอดผ่านผ้าม่าน มือเขายังสั่นเหงื่อเย็นจับเต็มฝ่ามือ แต่ในอกกลับรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งขยับ อบอุ่นและแปลกประหลาด เขาลุกขึ้นเดินไปที่หิ้ง จุดธูปสามดอกมือสั่นระริก แม่ ถ้าแม่อยู่จริงบอกผมที ผมควรทำยังไง เปลวไฟเทียนไหวแรงกว่าปกติ ลมจากไหนไม่รู้พัดเข้ามา เสียงไม้เก่าดังเอียดในความเงียบ และในควันธูปนั้น เงาใบหน้าของแม่สมจิตเริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อย เธอยิ้มสายตาอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความเศร้า ลูกอย่าปล่อยให้เขาอยู่ลำพังอย่าทำเหมือนที่เจ้าทำกับข้า เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงราวจะระเบิด แม่หมายถึงเด็กคนนั้น เงานั้นไม่ตอบ เพียงแต่พยักหน้าเบาๆ แล้วจางหายไปในควัน เช้าวันถัดมา เขารีบไปโรงพยาบาล ฝนยังตกปรอยๆ กลิ่นดินเปียกบอบวนในอากาศ ในห้องเด็กแรกเกิด เด็กทารกนอนนิ่งดวงตาปิดสนิท พยาบาลยืนอยู่ข้างๆเด็กคนนี้ไม่ร้องไม่กินนมเลยค่ะเหมือนกำลังรอใครบางคน ลูกชายของแม่สมจิตเดินเข้าไปช้าๆยืนมองเด็กในตู้อบ หัวใจเหมือนโดนบีบแน่น นี่ลูกของแม่ ทันทีที่เขาเอื้อมมือแตะกระจกตู้อบ เด็กน้อยก็ขยับตัว ดวงตาคู่เล็กๆค่อยๆเปิดขึ้น จ้องตรงมาที่เขา ไม่มีเสียงร้องไม่มีน้ำตา มีเพียงสายตาที่คุ้นเคยอย่างประหลาด สายตาแบบเดียวกับของแม่สมจิต เขาชะงัก รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งไหลผ่านอก อุ่นวาบจนต้องหลับตา ภาพในหัวฉายชัดวันที่เขาตะโกนใส่แม่ วันที่เขาไม่ยอมฟัง น้ำตาเริ่มไหล เขาก้มลงพูดเบาๆ แม่ผมขอโทษผมจะดูแลเขาเอง ทันใดนั้นเสียงในห้องเปลี่ยน เหมือนลมหยุดพัดเสียงเครื่องวัดชีพจรหยุดนิ่ง เด็กน้อยยกมือขึ้นช้าๆ แต่กระจกด้านใน และรอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้น พยาบาลยกมือปิดปาก เขายิ้มเด็กคนนี้ไม่เคยยิ้มเลย แสงแดดส่องลอดผ่านหน้าต่าง ตกกระทบใบหน้าเด็กอย่างพอดี ทุกอย่างนิ่งเงียบ ก่อนที่เสียงหวานแผ่วๆจะดังขึ้นในห้อง ดีแล้วลูกของแม่ พยาบาลหันไปมอง ไม่มีใครอยู่ แต่กลิ่นดอกมะลิหอมฟุ้งไปทั่วห้อง อุ่นนุ่มเหมือนอ้อมแขนของใครบางคนที่เพิ่งจากไป หลังจากวันนั้น ลูกชายของแม่สมจิตรับเด็กน้อยกลับบ้าน ตั้งชื่อให้ว่านาทีแปลว่าสายน้ำ เพราะเขารู้สึกว่าเด็กคนนี้ คือสายน้ำที่พาแม่กลับมาอีกครั้ง ในยามค่ำ เมื่อเขากล่อมเด็กนอน เสียงลมหายใจของนาทีเบาและสม่ำเสมอ แต่บางคืนเขากลับได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่งแทรกมา เสียงผู้หญิงร้องกล่อมแผ่วๆทำนองที่แม่เคยร้องให้เขาฟังเมื่อตอนเด็ก เขาเงยหน้ามองรอบห้อง ไม่มีใคร มีเพียงเงาอ่อนๆของหญิงสูงวัย นั่งอยู่ข้างเตียง มองเด็กน้อยด้วยรอยยิ้ม แต่ยิ่งเวลาผ่านไป บางสิ่งในตัวเด็กน้อยเริ่มแปลก เขาไม่เคยร้อง ไม่เคยตกใจ บางครั้งจ้องมองมุมห้องแล้วหัวเราะเบาๆเหมือนกำลังพูดกับใครสักคนที่มองไม่เห็น คืนหนึ่ง ฝนตกหนักอีกครั้ง ลูกชายสะดุ้งตื่นจากเสียงบางอย่าง เสียงกล่อมเด็กดังมาจากห้องของนาที เขารีบวิ่งไปเปิดประตู ในห้องไฟดับ มีเพียงแสงฟ้าแลบส่องผ่านหน้าต่าง นาทีนอนนิ่ง ข้างเตียงมีร่างของหญิงสูงวัยในชุดขาว กำลังอุ้มเด็กไว้แนบอก และยิ้มช้าๆให้เขา แม่ เสียงเขาแทบไม่ออกจากลำคอ เธอมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน แต่ในรอยยิ้มนั้นมีบางสิ่งซ่อนอยู่ เศร้าและไม่ยอมจากไป แสงฟ้าแลบอีกครั้ง ทุกอย่างหายวับไป เหลือเพียงเด็กน้อยที่หลับสนิทในผ้าห่ม และกลิ่นมะลิหอมอบอวลทั่วห้อง เขายืนนิ่งอยู่ในห้องเงียบ หัวใจเต้นแรงรัวในอก เหงื่อเย็นซึมทั่วแผ่นหลัง แสงฟ้าผ่าครั้งสุดท้ายส่องให้เห็นเงาบนผนัง เงานั้นเหมือนผู้หญิงกำลังอุ้มเด็กอยู่จริงๆ เขาขยับเข้าไปใกล้ มือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ แม่ ถ้าแม่ยังอยู่ได้โปรดบอกผมที ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงลมพัดผ่านเบาๆ ผ้าม่านสีขาวพลิ้วไหวราวกับมีมือใครจับ เสียงเด็กหายใจแผ่วๆสม่ำเสมอ แต่ใบหน้าเล็กนั้นกลับมีรอยยิ้มอบอุ่นเหมือนฝัน รุ่งเช้า ท้องฟ้าสีเทาหม่น กลิ่นฝนยังอวนในอากาศ เขาอุ้มเด็กไปวัดใกล้บ้าน ตั้งใจจะทำบุญอุทิศให้แม่ พระชรามองหน้าเขาเงียบๆ ก่อนเอ่ยขึ้น โยมหญิงคนนี้ยังไม่ไปไหนหรอก คำพูดนั้นทำให้เขาชะงัก ท่านหมายความว่ายังไงครับ หลวงพ่อหลับตา เสียงแผ่วเหมือนลม จิตของเธอยังห่วงลูกยังผูกอยู่กับชีวิตนี้ จนกว่าโยมจะให้อภัยตัวเองและดูแลสิ่งที่เธอฝากไว้ คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักทุบกลางใจ เขาก้มหน้าน้ำตาเริ่มริน ผมทรมานทุกวันครับหลวงพ่อ ผมผิด ผมผลักไสแม่ในวันที่เธอต้องการผมที่สุด หลวงพ่อยิ้มเบาๆ แต่เธอยังอยู่เพื่อให้โยมได้แก้ไข อย่าหนีความรู้สึกนั้นจงอยู่กับมันแล้วจะเข้าใจว่าความรักไม่เคยตาย หลังกลับจากวัด เขาวางเด็กลงบนเปลไม้ ลมพัดกลีบดอกมะลิปลิวเข้ามา ตกอยู่รอบตัวเด็กอย่างนุ่มนวล เขามองภาพนั้นแล้วหัวใจอุ่นขึ้นแปลกๆคืนนั้นเขาฝันอีก แม่ยืนอยู่ในทุ่งนาเดิม แสงจันทร์ส่องให้เห็นรอยยิ้มของเธอ เธออุ้มเด็กในอ้อมแขนเด็กที่มีหน้าคล้ายเขาอย่างน่าประหลาด ลูกอย่ากลัว ความกลัวจะผูกเจ้าไว้กับอดีต แต่ความรักจะพาเจ้าออกจากความมืด เขายื่นมือจะคว้าเธอ แต่ทุกอย่างกลายเป็นหมอก เสียงของแม่ยังคงดังอยู่ อย่าปล่อยให้เขาอยู่ลำพังลูกต้องพาเขาไปในที่ที่แสงส่องถึง เขาสะดุ้งตื่น ลมหายใจถี่เหงื่อท่วมตัว เด็กน้อยยังนอนหลับนิ่ง แต่บนผ้าห่มมีรอยมือเล็กๆสองข้างปรากฏ รอยนั้นใหญ่กว่ามือเด็กมาก วันถัดมาเขาพาเด็กออกไปข้างนอก ลมยามเช้าพัดผ่านต้นไม้ เสียงนกร้องดังในอากาศ เขาอุ้มเด็กแนบอกเดินไปตามทางที่แม่เคยพาเขาไปตอนเด็ก ทางดินแดงที่ทอดยาวไปถึงทุ่งนา กลิ่นหญ้าสดกลิ่นดินเปียกกลิ่นมะลิจากลมหอบเบาๆ เขาหยุดที่ต้นโพเก่า หลับตาสูดลมหายใจลึก แม่ผมพาเขามาแล้ว ลมพัดแรงขึ้น ใบโพไหวระยิบเสียงกรอบแกรบดังทั่วบริเวณ เขามองขึ้นเห็นกลีบดอกมะลิปลิววนอยู่กลางอากาศ รวมกันเป็นรูปวงแหวนสว่าง เหมือนมีใครยิ้มอยู่ในนั้น เด็กในอ้อมแขนเริ่มหัวเราะ เสียงหัวเราะใสกังวานดังสะท้อนในทุ่ง เสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน หัวใจเขาสั่นน้ำตาไหลอย่างไม่รู้ตัว แม่เขาหัวเราะแล้ว เสียงเขาแผ่วแต่เปี่ยมด้วยความสุข ทันใดนั้นลมสงบลง เสียงกระซิบอ่อนโยนดังขึ้นใกล้หู ขอบใจนะลูกตอนนี้ข้าไปได้แล้ว เขายืนนิ่ง กลีบดอกมะลิหล่นเต็มพื้น ในแสงอาทิตย์อุ่นเขาเห็นภาพรางของแม่ ยืนยิ้มอยู่ท่ามกลางลม แล้วค่อยๆเลือนหายไป เขาก้มมองเด็กในอ้อมแขน เด็กยังคงหัวเราะดวงตาสุขใส เสียงหัวใจเขาเต้นช้านิ่งสงบ ราวกับทุกอย่างในโลกนี้กลับเข้าที่เดิม แต่ในคืนต่อมา เมื่อเขาวางเด็กลงนอน เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้งในมุมห้อง เสียงนั้นไม่ใช่ของเด็กเลย เป็นเสียงของผู้หญิงอบอุ่นแต่เศร้า และมีเสียงกระซิบเบาๆตามมา อย่าลืมว่าเลือดของแม่ยังอยู่ในตัวเขา เช้าวันใหม่มาเยือนอีกครั้ง แสงแดดอ่อนส่องลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่า กลิ่นดอกมะลิยังอวนอยู่ในอากาศ แต่ครั้งนี้มันไม่เย็นเฉียบเหมือนก่อน กลับอบอุ่นเหมือนอ้อมแขนของใครบางคนที่โอบไว้ เขาตื่นขึ้นช้าๆ มองเห็นนาทีนอนยิ้มอยู่บนเปล เสียงนกร้องอยู่ข้างนอก แสงทองกระทบใบหน้าเด็กจนดูสว่าง เขาเดินไปนั่งข้างเปล ลูบหัวเด็กเบาๆในใจรู้ทันทีความกลัวได้จางหายไปแล้ว แทนที่ด้วยสิ่งหนึ่งเดียวคือความรัก เขาหยิบรูปถ่ายแม่ขึ้นมา รูปนั้นยังคงรอยยิ้มอ่อนโยนเหมือนเดิม แต่ในแสงเช้าเขาเห็นเหมือนรอยเงาเบาๆของเด็กทารกอยู่ข้างเธอ ทั้งคู่ยิ้มให้เขา ก่อนแสงแดดจะกลืนภาพนั้นไป แม่ผมจะไม่ปล่อยให้เขาอยู่ลำพังอีกแล้ว เขาพูดเบาๆเหมือนให้คำสัญญา เวลาผ่านไป เสียงหัวเราะของนาทีดังทั่วบ้าน เขาเริ่มเรียนรู้การเป็นพ่อ เรียนรู้การให้อภัยทั้งแม่และตัวเอง ทุกค่ำคืนก่อนนอน เขาจะกล่อมลูกด้วยเพลงที่แม่เคยร้อง และทุกครั้งลมอ่อนๆจะพัดเข้ามา กลิ่นมะลิจะลอยคลุ้ง เหมือนใครบางคนยังอยู่ตรงนั้นเฝ้ามองอยู่เงียบๆหลายปีต่อมา นาทีโตขึ้นเป็นเด็กสดใส ดวงตาคมเหมือนแม่สมจิต ยามเขาหัวเราะ เสียงนั้นก้องอยู่ในหัวใจของพ่อเสมอ ในวันครบรอบการจากไปของแม่ เขาพาลูกไปวัด วางดอกมะลิขาวหน้ารูปแม่ นาทีเงยหน้ามองรูปนั้นแล้วยิ้ม พ่อคนในรูปนี้เหมือนผมเลย เขาหัวเราะทั้งน้ำตา ใช่ลูกเธอคือคนที่รักเราที่สุดในโลก สายลมพัดเบา กลีบดอกมะลิปลิววนกลางอากาศ เหมือนมือใครบางคนกำลังโบกลา เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า รู้สึกถึงบางสิ่งที่อ่อนโยนและสงบ ไม่ใช่ความเศร้าอีกต่อไป แต่เป็นการจากลาที่เต็มไปด้วยความรัก และในเสียงลมสุดท้ายของวันนั้น เหมือนมีเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆขอบใจนะลูกที่ทำให้แม่ได้ไปอย่างสบาย กลิ่นมะลิหอมอ่อนยังคงอยู่ แต่ความหนาวในบ้านหายไปตลอดกาล